ใช่แน่นะ
ใช่
ผักมัน
แน่นอนนี่
เนี่ยมันมีสองชนิดใช่ไหมเนี่ย
มันมีชนิดเดียวนี่แหละแม่
นี่
จ้ะ นี่ผักไอ้นั่นไอ้ผัก เอ่อ ฟันสิงโตใบฟันสิงโตนะคะ
อ๋อเดโรเดโรเด
มัสกิรูสนะคะนี่เลยมัสกิรูสเดี๋ยวแม่จะเอาไป เอาไปทำอะไรนะแม่
ก็คิดว่าจะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกแต่อร่อย
ลวกจิ้มน้ำพริกใช่ไหม
เออ
ไม่ได้เอาไปแกงขี้เหล็กไงวันนี้
ก็เอาไปลวกจิ้มพริกดีกว่า
อ่าโอเค
ง่ายดี
ง่ายดี
<laughs>
ทำแบบง่ายๆนะ
ง่ายๆอร่อย
อ่ะดูดูเนี่ยดู
โอ้ยงามแต่
แดดแรงแม่ปิดหัวปิด หน้าปิดตา
<laughs> แม่ไม่สู้แดด
อืมไม่สู้แดด
กลัวหน้าดำ
อื มรู้ว่ากลัว
อ่า
เก็บผักอะมาตี กอล์ฟก็เจอผักก็ต้องแวะ เก็บ ที่สนามนี่แหละ
วันนั้นวันนั้นแกงที่เด็กก็ไอแกงแบบที่เด็กบ้านเราก็อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อย
รสชาติเป็นแบบไหนบอกเพื่อนๆไหม
แม่ รสชาติ มันก็ อ่า มันก็จะว่าเหมือนที่เหล็กก็ มันก็ไม่เหมือนเท่าไหร่หรอกแต่มันถามว่าอร่อยไหมมันอร่อย
อืม อร่อยใช่ไหม
เออมันไม่เละเท่าไหร่ยังไง
อ๋อมันไม่ค่อยเละ
อ๋อ
อ๋อ
มันก็โอเคนะมันกินแล้วก็ เราก็คิดว่ากินยาด้วยไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า อ่าคิดว่าใบนี่มันเป็นยาเนาะ
อืมใช่ใบนี้เป็นยาแม่มีสรรพคุณดีมากเลย
อืม ใช่ คิดว่าเอ๊ะ เราลองมาแกงสักหม้อดิเอามากินนั่งกิน
อ๋อ
นั่งกินไปกินมากินไปหมดทุกทีก็เอามากินเล่นเลยอุ้ยอร่อย
อืม อือหืออร่อยอร่อยฮะ
อ่า อร่อย
อืม
เออเราก็ไม่รู้เนาะแต่ก่อนเนาะ
อืมใช่
เราก็ไปซื้อแต่แต่ตลาด
ซื้อขี้เหล็กเป็นกระปุกกับขวดขวดนะแม่เนาะ
เออ
ที่ไหนได้เนี่ยเอ้า
ใช่
ขึ้นตามสนามหญ้าเต็ม หลังบ้าน
งาม
งามนะแม่เนาะอ่ะ
เนี่ยมันดูดูดีดีอุ้ยงาม
อ่ะ
เก็บง่ายด้วย จริงเนี่ยตรงนี้มันก็อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหมตรงก้านมันอ่ะ
อร่อยอร่อยจิ้มน้ำพริกอร่อย
เออ หมวยเห็นพี่
วะ
คนหนึ่งแกก็เขียนในคอมเมนต์นะว่า
อ่า อร่อย
ก้านมันก็อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อยวะอร่อย
หมวยก็นึกว่าก้านมันไม่อร่อย
อร่อย แม่ก็เอาก้านมันอร่อยอร่อยกิน
เห็นเห็น ใช่เห็นในข้อมูลสวีเดนมันบอกก้านมันไม่อร่อยเราก็ไม่รู้เนาะเราก็นึกว่าไม่อร่อย
เออ กินกินดูแล้วอร่อย
อืม
มันดอกตุ่มๆโอ้ย
ใช่ไหม
โอ้
อืม อ๋อ
อร่อยพอแล้ว
ดูหลานตีก้นยายเก็บผัก
ยายเก็บผักโอ้
<laughs> ไม่เอาอีกนะแม่อ่ะ
พอนะ
พอใช่ไหมโอเค
พอแล้ว อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย <laughs> สองพ่อลูกก็ตีก้นอยู่นู่น
ก็ลูกตีกอล์ฟยาย
อ้าวนั่งพัก นี่แหละ แล้วก็เก็บผักอยู่ริมริม ข้างทางอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> ผักธรรมชาติ บอก
จะได้ต้น ปืนมันแก่หมดแล้วมั้ง
อ๋อ อันนี้เฟิร์นกินไม่ได้แม่
มันปืนแดงนะ
จ้ะ อันนี้เฟิร์นขน เป็นขนสีแดงกินไม่ได้ นี่ นี่ นี่ตรงนี้ค่ะ ก้านใหญ่ อ้วอ้ว อืม เนี่ย
ไปเลยเนี่ย
อ้วอ้วเลยแม่ ทำไมจะไม่ใช่
อืม
นี่ไง แม่ว่าใบไม่แซ่บเลยใช่ไหม แซ่บแซ่บแม่บอกค่ะ ทุกคน ผัก ใบฟันสิงโตค่ะ ยอดใหญ่ยาว แม่อยากเอาไปบ้านนะ แม่ก็ชอบ แกบอกอร่อย อร่อย อร่อย ต้นใบยาวอย่างนี้เก็บเลย เก็บเลยแกบอก นี่เก็บไปให้แม่นะคะ อืม โอ้โห ดูทุกคนใบมัน แหม อุดมสมบูรณ์นะ นี่เลย เก็บค่ะ เก็บ ใบใหญ่มากทุกคน เนี่ย โอ้โห ดู ดูก้อนนั้น โอ้โห อืม เก็บ เก็บ นี่ค่ะทุกคน เอาไปแกงขี้เหล็กก็อร่อยแม่บอก เยอะ ด้านนู้นก็ใบใหญ่ เนี่ยทุกคนดูนะคะ ใบเขาใหญ่มาก
ตรงนี้ทางคน
อือหือ นี่ก้อนหนึ่งค่ะ นี่อีกก้อนหนึ่งค่ะ นี่เลยนะคะ นี่เลย เก็บเลยค่ะ เก็บเลย เก็บเลย อ้าว <laughs> นี่ค่ะทุกคนเก็บอีก ดอกไม้สีม่วงนะเหมือนว่าสวยนะคะ สวยมากเลย ใบใหญ่ๆอ้วอ้วสวยๆโอ้ยไอ้น่าไอ้ใบเรียกอะไรตำแย <laughs> ตำแยก็อยู่ตรงนี้ ต้องระวังด้วยอ่ะเดี๋ยวจะโดนต่อยเอา ตำแยต่อย เยอะมากทุกคน ได้เอ็นยืด เดี๋ยวเราจะเก็บไปสักหน่อยหนึ่ง อืมใบใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้หมวดก็ได้ไอ อ่าผักหญ้าหวานมานะคะอันนี้ เยอะมากเลยค่ะเนี่ย ทั้งแถบเลย กอนี้มันใหญ่มากทุกคน ใบเขา โห